ดิฉันขอแจ้งเลยนะคะว่า ประเทศไทยไม่ได้เริ่มต้นในการยิงก่อน ประเทศไทยแจ้งว่าต้องการที่จะปิดปราสาททั้ง3ปราสาท เพราะว่ามีประชาชนชาวเขมรขึ้นมาปั่นป่วนนะคะ แล้วก็ที่ชายแดนช่องบกของเรา ทหารคนที่สองที่โดนกับระเบิด ซึ่งเป็นกับระเบิดใหม่ ที่กัมพูชานำมาวางไว้ใหม่ๆ โดนกับระเบิดจนขาขวาขาด ดังนั้น ไทยเราก็ไม่ต้องทนอีกแล้ว เพราะว่าเราเป็นเหยื่อ เราโดนรังแกมาตลอด เราไม่กล้าทำอะไรเขา เพราะเขาเป็นประเทศเล็ก แต่ถ้าเขารังแกเราถึงขั้น ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ กฎหมายสงครามหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็ต้องถูกสังคมถูกโลกประณาม เพราะฉะนั้น ท่านที่เป็นชาวต่างชาติ ที่ไม่รู้เลยว่าความจริงคืออะไร อย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะ เพราะว่าความจริงอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ประเทศกัมพูชาแน่นอน ไม่อย่างนั้น ประเทศกัมพูชาจะได้ชื่อว่าเป็นสแกมเมอร์ของโลกหรือคะ แล้วประเทศไทยของเราไม่เคยมีอะไรเสียหาย เราไม่เคยรุกรานใคร เราไม่เคยอยากได้ดินแดนของใคร แต่ถ้าใครมารุกรานดินแดนของเรา เราก็ยอมไม่ได้ ดังนั้น ขอกราบนะคะ ขอกราบให้กับคนไทยทุกคนที่มีความรู้พูดภาษาอังกฤษเก่งๆ ออกมาทำคลิปอธิบายให้ชาวโลกได้เข้าใจ เพราะว่าประเทศเขมรน่ะ ประเทศกัมพูชาเนี่ย ลูกสาวคนโตของฮุนเซนเนี่ย เขามีกิจการการทำสื่อปลอมคือข่าวปลอม หน้าที่ของลูกสาวคนโตของฮุนเซนทำข่าวปลอมอย่างเดียวนะคะ ข่าวปลอมใดๆก็ได้ ประเทศนี้เขาถือว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีอาวุธยุทโธปกรณ์ในการรบ อาวุธที่สำคัญที่สุดของเขาคือสื่อโซเชียล และเขาสามารถที่จะควบคุมประชาชนของเขาได้ทุกอย่าง เขาจะเอาสิ่งใดก็ได้ไปใส่หัวสมองให้ประชาชนของเขา คิดตามแบบแนวทางของเขาก็ได้ นะคะ ดังนั้นผู้ที่มีความรู้มีการศึกษาได้เวลานะคะ คนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งๆนะคะ ได้เวลาที่คุณต้องช่วยประเทศชาติแล้ว แผ่นดินที่ พ่อแม่พี่น้อง พระมหากษัตริย์ บูรพมหากษัตริย์ของเราเป็นคนสร้างมาไว้ให้เราได้มีที่ยืนที่ทำกินณปัจจุบันนี้ ดังนั้นท่านต้องช่วยเหลือ แล้วนะคะ ต้องช่วยเหลือกันแล้ว ท่านต้องออกมาทำคลิปนะคะ แล้วก็ปล่อยคลิปไป ให้คนทั่วโลกได้เข้าใจความจริงว่ามันคืออะไร เราที่เป็นประชาชนต้องช่วยเหลือกันเองแล้วนะคะ ถ้าเรายังรักประเทศไทยอยู่ ดิฉัน เป็นแค่คนธรรมดา ที่ดิฉันอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ แต่ดิฉันทำได้แค่นี้จริงๆ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันคือความจริง เอาความจริงมาให้ประชาชนได้รับรู้ ดิฉันอยากพูดภาษาอังกฤษเก่งๆมากๆเลยค่ะ ดิฉันจะไม่ง้อใครเลย ดิฉันจะนั่งทำอธิบายให้ชาวโลกเข้าใจ เหมือนลูกสาวของฮุนมาเน็ตอ่ะ เขามีทีมงานของเขาเป็นพันชีวิต ทุกคนรู้ไหมคะ เขามีทีมงานของเขาเป็นพันชีวิต เขาจ้างคนงานของกัมพูชา นะ แล้วก็คนต่างประเทศเป็นพันชีวิตในบริษัทของเขา เพื่อที่สำหรับ การทำ fake news การทำข่าวปลอมนะคะ อย่างเช่น วันนี้เข้าไปดูใน ออสเตรเลียนิวอะไรนะสกาย ชื่ออะไรเดี๋ยวดูแป๊บนึง สกายนิวออสเตรเลีย นะคะ ลงข่าวเราเสียหายมาก บอกว่าเราอ่ะ เป็นผู้เริ่มต้นก่อน แล้วประชาชนกัมพูชาของเขาไปช่วยกันเสริมเต็มเลย ไปคอมเมนต์เต็ม คอมเมนต์ว่าเราเป็นคนเริ่มก่อน เราเป็นผู้ผิด เราเป็นเหยื่อของกัมพูชานะตอนนี้ เพราะฉะนั้นเรายอมไม่ได้นะคะ ทุกคนช่วยกันหน่อย มันบอกว่าไทยส่งเครื่องบินรบขึ้นบินโจมตีกัมพูชา ขณะที่ความตึงเครียดบริเวณชายแดนลุกลามกลายเป็นความขัดแย้ง มันมีวิธีการพูดที่สุดยอดมากเลย แล้วมันบอกด้วยนะคะ ดิฉันจะบอกนะคะว่า พวกนี้ ลูกฮุนเซนไอ้ลูกคนโตไอ้ฮุนมาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละฮุนหมาฮุนแมวอะไรสักอย่างเนี่ย อีนี่ มันเก่งมากนะคะ มันเป็นคนออกแนวคิดนะ ในเรื่องของคำพูด คำคอมเมนต์ แล้วมันก็กระจายไปให้ลูกน้องของมันที่เป็นพันคนเนี่ย ไปคอมเมนต์ในต่างประเทศใน เว็บไซต์ของต่างประเทศ ในเพจของต่างประเทศ ใน Facebook ของต่างประเทศ พร้อมๆกันเป็นพันๆคน แล้ววันหนึ่งทำเป็นหลายๆรอบ มีเหรอคะ ที่กรอกหูประชาชนทั่วโลกแล้วเขาจะไม่เชื่อ ดังนั้นเราไม่มีการตั้ง คนที่จะมาโกหกคนทั้งโลกได้ แต่เราจะพูดความจริงแต่ขอให้คนทั่วประเทศไทยได้ช่วยกัน นะคะถึงจะพูดภาษาอังกฤษหรืออะไรไม่เป็นนะคะเดี๋ยวนี้ Google Translate มันสามารถที่จะแปลภาษาอังกฤษได้เราสามารถที่จะไปคอมเมนต์ภาษาอังกฤษในช่องต่างๆเหล่านี้ได้ให้ทุกคนนะคะไปที่เพจของต่างชาตินะคะไม่ว่าจะเป็น BBC News หรือของอะไรต่างๆของฮ่องกงญี่ปุ่นอะไรต่างๆนะคะไปช่วยกันนะคะดิฉันอยากจะแยกร่างได้สักพันร่างมากเลยค่ะดิฉันจะช่วยให้ทุกอย่างให้เต็มที่เลยเท่าที่ดิฉันทำได้แต่ดิฉันจะไม่นิ่งนอนใจคอยดู ผลงานรัฐบาลคอยดูผลงานกองทัพ อย่างเดียว ดิฉันจะทำหน้าที่ประชาชนและก็เป็นนักข่าวตัวเล็กๆตัวน้อยๆที่สามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้ อยากให้ท่านทุกคนเป็นแบบเดียวกันค่ะไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีแผ่นดินอยู่ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ